จะลงอีกตัวแล้วนะ
ตกน้ำตกน้ำไปตกที่น้ำไปตกที่น้ำไป
ปลาปลา
เออว่ะ
ตกที่น้ำไปตกที่น้ำ โอ้น้ำอยู่ใกล้ๆน้ำอยู่ใกล้ๆตกไม่ได้หรอกปลา
เอ้ยตกงูวะ
มึงบ้าเปล่าไปตกน้ำไปตกน้ำเร็วเร็วเร็ว
ตกงูตกงูดีกว่า ตกงูดีกว่า
มีงูอะ
จะไปดูให้ไหม กินมันดิ กินดิ กินสิ
นี่นั่น
มันบ่มี
ไม่มีอีกจะดูเฉย
ถ้ารถมึงไงนะ ถ้ารถมึงไง ด็อกเตอร์ โอ้โห ตัวอะไรพวกนี้ ด็อกเตอร์
กากว่ะ ดูกูดูกู นี่นี่
มันเป็นเทคนิคมันต้องดึงก่อน
นี่
มันต้องดึงก่อนไปเว้ย ใช่ไหมแบบนี้ใช่ไหม
ด็อกเตอร์ด็อกเตอร์ปลาหมุนปลาหมุนด็อกเตอร์
กี้ของหาย
เฮ้ยทำไมหมุนไงนะโฟกลองโกยช้าๆดิ โกยช้าๆมันเป็นไงวะ action มัน ห่างจะสะบัดปะ
ดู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 
เนี่ยลองตีไปแล้วโกยช้าๆดิให้เห็นตัวมันอะ
ดูอ่ะด็อกเตอร์
ด็อกเตอร์ มันตี
ว้าว ไหนลองกอช้าๆให้เห็น action ดิ action เป็นไงวะ น่าจะสวยอะแต่มึงกอเร็วมันเลยสะบัด
สะบัดบ๊อบ
ไหนลองกอเออให้เห็นดิ ช้าๆช้าๆอ่ะลองเร็วๆหน่อย
มันไม่ลงไปใต้น้ำ
คือเวลากอเร็วๆมันจะสะบัดอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่น่าซื้อเหยื่อตัวนี้มาเลย
เออแล้วปลามันจะกัดยังไงวะ
ร้าน20เหยื่อปลอมเต็มเลยไปปะ
เฮ้ยฟองเต็มเลย
โอ้โหมั่วแล้วมั่วแล้ว มาคุณตกน้าดินตกน้าดิน
ฟองเต็มเลยไอ้ฟูฟองเต็มเลย
ปลาทะเลปลาทะเลอยู่ที่คลอง
ดูครับดูครับ ปลามันสิกัด
เยี่ยฟองกูอยู่นี่
ดูปลามันสิกัดดู อุ๊ยกัดแล้วกัดแล้วกัดแล้วอุ้ยใส่กระตุกใส่กระตุก
รอนะ
อุ้ยปลากัดปลากัดอุ้ย
โอ้โห
อันนั้นปลากระโดด
ลูกปลาลูกปลาลูกปลากัด
อุ้ย โอ้โหหลุดเหรอโอ้
ดูใหม่ดูใหม่
หลุดครับทุกคน
ขึ้นมา
โอ้หลุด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 
ลูกปลาลูกปลาลูกปลา
ไปดูนู่นนู่นนู่นดู
อ๋อนี่ว่าปลา
เออนี่หลุดหลุดมันหลุดเออปลาหินปลาหินมันหลุดมันหลุด
ปลา หิน
มันหลุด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 
เป็นอะไรวะ
อันนี้ตีทีไรพันกันทุกที
มันไม่ได้พันแค่อยากรู้ว่าทำไมมันไม่หมุน ถึงช้า
ตกดิตกตก
ด็อกเตอร์
ด็อกเตอร์มันพัน
อุ้ยอุ้ยได้ปลาแล้วได้ปลาแล้วอุ้ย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 เดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุดอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยปลากระป๋อง โอ้โหกระป๋องเอสด้วย เป็นไงเป็นไง ซื้อปลาไหมครับ ปลากระป๋องไงเหยื่อ
ปลาวัดปลาปลาโอ้โห
เนี่ย
โอ้ไอ้โฟกมันปักดำตื้นไง นี่ของกูมันปักดำดำไม่ใช่ปักดำดิปักผิวน้ำ
ปลาปลาปลากิน
อุ้ยได้น้ำมาด้วย โอ้ยเป็นไงวิธีการตักน้ำที่ถูกต้องนะครับอุ้ยไหลไหลไหล หลุด ปลากระป๋องหลุด
ปลาหมุนปลาหมุน
โอ้ไปไปตกตกตก เอาเอาเอาติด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 
ใครอยากได้ปลาต้องตกตรงนี้เท่านั้น
ติดติด
มาแล้วไง นั่น
นี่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 เดี๋ยวกูที่สอนเดี๋ยวกูที่สอนเว้ยเดี๋ยวกูที่สอน